สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะมากับช่องมีดอาจารย์ปู่นะคะ พี่พี่จ๋าชุดนี้นะคะเป็นงานเข้าสวนลุยป่าสบายมากๆเลยนะคะ สเปคใหญ่ๆนะคะ พี่พี่จ๋ามีทั้งเหล็กแหนบแล้วก็เหล็กแบริ่งนะคะ มาเริ่มกันที่เล่มแรกเลยนะคะ เล่มแรกนะคะ จะเป็นงานมีดอิโต้หลังหีบนะคะ สเปคของน้องอยู่ที่สองนิ้วสามหุนยาวสิบสองนิ้วสันหนาสิบมิลเลยนะคะ พี่ๆจ๋าตัวนี้เป็นงานเหล็กแหนบนะคะ ราคาอยู่ที่เจ็ดร้อยห้าสิบบาทจัดส่งให้ฟรีนะคะ พี่ๆจ๋ามีเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะสำหรับพี่ๆที่ไม่พร้อมโอนแต่หากพี่ๆท่านไหนที่สะดวกโอนก็สามารถขอจับคอเลขบัญชีได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะเล่มที่สองเป็นงานมีดปาลังนะคะ ปาลังเล่มนี้นะคะทำมาจากเหล็กแหนบนะคะ สเปคของน้องอยู่ที่กว้างสองนิ้วสองหุนยาวสิบสองนิ้วสันหนาเจ็ดมิลราคาอยู่ที่เจ็ดร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันนะคะ พี่ๆจ๋านี่ปาลังสวยๆเลยนะคะ ต่อไปค่ะเป็นงานมีดอิโต้นะคะอิโต้เหล็กแหนบนะคะพี่ๆจ๋าหัวใหญ่ๆเลยนะคะ ความกว้างอยู่ที่สองนิ้วหกหุนยาวสิบสองนิ้วสองหุนสันหนาเจ็ดมิลราคาอยู่ที่เจ็ดร้อยห้าสิบบาทเป็นงานเหล็กแหนบนะคะพี่ๆจ๋าเล่มที่สามนะ ต่อไปค่ะเล่มที่สี่เป็นงานเหล็กแหนบเหมือนกันนะคะ แต่ตัวนี้น้ำหนักค่อนข้างดีเลยนะคะ แล้วก็สันหนานะคะพี่ๆจ๋าความกว้างอยู่ที่สองนิ้วสี่หุนยาวสิบเอ็ดนิ้วสี่หุนสันหนาเก้ามิลนะคะ ตัวนี้หนักมากๆเลยนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่ชอบงานมีดหนักๆเล่มนี้ไม่ควรพลาดเลยนะคะ ต่อไปค่ะเล่มที่ห้าเป็นงานมีดอิโต้เหล็กแหนบนะคะ ความกว้างอยู่ที่สองนิ้วหกหุนนะคะ ยาวสิบเอ็ดนิ้วสี่หุนสันหนาอยู่ที่สิบมิลนะคะ ตัวนี้น้ำหนักจะเบากว่าตัวเมื่อกี้นิดนึงนะคะ ราคาเดียวกันค่ะเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะคะ ต่อไปค่ะพบกับงานแบริ่งนะคะ เล่มที่หกเป็นงานมีดอิเนปนะคะ เหล็กแบริ่งนะคะ ความกว้างอยู่ที่สองนิ้วสองหุนยาวสิบสองนิ้วสันหนาเจ็ดมิลนะคะ เล่มนี้จะอยู่ที่แปดร้อยห้าสิบบาทจะส่งฟรีนะคะ ตัวงานเป็นด้ามไม้เนื้อแข็งกลึงนะคะ ต่อไปค่ะ เล่มที่เจ็ดนะคะนี่ความกว้างอยู่ที่สองนิ้วห้าหุนยาวสิบสองนิ้วสี่หุนสันหนาหกมิลนะคะ สวยๆเลยนะคะพี่ๆจ๋าน้ำหนักดีนะคะ ตัวนี้เป็นงานแบริ่งนะคะ ราคาอยู่ที่แปดร้อยห้าสิบบาทนะคะ พี่ๆจ๋าน้ำหนักค่อนข้างดีเลยนะคะ ต่อไปค่ะเป็นงานอีโต้เหมือนกันนะคะ ความกว้างอยู่ที่สองนิ้วสามหุนยาวสิบสองนิ้วสี่หุนสันหนาหกมิลนะคะ ราคาอยู่ที่แปดร้อยห้าสิบบาทนะคะ เป็นงานเหล็กแบริ่งนะคะ น้ำหนักดีมากๆเลยนะคะ ชุดนี้น้ำหนักค่อนข้างดีนะคะ พี่ๆท่านไหนที่สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง หก สอง ห้า แอดไลน์ค้นหาได้ด้วยเบอร์โทรเลยนะคะ พี่ๆจ๋ายังไงก็ฝากพี่ๆ เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องด้วยนะคะ ทางร้านรับประกันให้ทุกเล่มนะคะ พี่ๆจ๋ามีฝัก พี วี ซี แถมให้นะคะ วันนี้ยังไงน้องก็ต้องขอตัวลาพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ